ดวงตะวันสาดแสงส่องมาที่ขอบฟ้าชายหาดบ้านฉัน
ในวันนี้นะครับในงานนี้ก็ได้ร่วมรับความร่วมมือนะครับจากจังหวัดทั้งสี่จังหวัดเลยไม่ว่าจะเป็นนะครับจังหวัดชลบุรีจันทบุรีตราดและจังหวัดระยองนั่นเองนะครับ
ค่ะ
งานของเราในปีนี้นะครับจัดขึ้นคือเริ่มแต่วันนี้แล้วมีกันเต็มๆถึง สี่ วันด้วยกันเลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วจะบอกว่าพี่น้องพี่ป้านะอาทุกท่านที่มาเปิดโซนต่างๆเนี่ยเรามอบจะจะมอบรอยยิ้มความอิ่มแล้วก็ความอร่อยนะแล้วก็ของฝากให้กับทุกคนด้วยนั่นเองนะครับ
ใช่ สีสันตะวันออกนะคะ ประกอบไปด้วยชลบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดค่ะสำหรับงานดีๆแบบนี้นะคะดำเนินการด้วย Image Corporation ประเทศไทยจำกัด งานแบบนี้นะคะ อย่างที่พี่พีเคบอกแล้วว่าพลาดไม่ได้จริงๆ มาแล้วเนี่ยครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการช้อปปิ้ง จะมีที่ไหนช้อปปิ้งได้ริมชายหาดเลียบชายหาดแบบนี้
แล้วก็ของเต็มเยอะขนาดนี้ด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ สี่ วันเต็มตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมค่ะ
แล้วก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับสำหรับผู้ประกอบการภาคตะวันออกเอาโปรโมชั่นแบบดีๆเลยนะมาให้กับนักท่องเที่ยวทุกคนนะซื้อห้องพักหนึ่งห้องรับฟรีหนึ่งห้องทันที
แล้วโอ้โหเป็นโปรโมชั่นที่แบบดีมากๆเลยนะคะ นอกจากนั้นใครที่ช้อปปิ้งครบ ห้าพัน บาททุกๆหนึ่งใบเสร็จนะคะ สามารถรับ voucher ได้เลย หนึ่งร้อย บาท
จริงเหรอ
สินค้าคุณภาพโดนใจแบบนี้ต้องรีบมาค่ะ
อีกหนึ่งสีสันพิเศษนะครับแขกผู้มีเกียรติครับของการจัดงานในครั้งนี้และจัดขึ้นเป็นครั้งแรกด้วยนั่นคือการจัดการแข่งขันโคมประดับไฟสีสันตะวันออกครับชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและเงินรางวัลกว่า สองแสน บาทนะนอกจากนี้นะครับคนที่ได้รางวัลชนะเลิศนะครับและผู้เข้าชมงานที่ร่วมโหวตผลงานที่ชื่นชอบเนี่ยยังมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลแพ็กเกจท่องเที่ยวไม่ใช่แค่นี้ไม่ใช่ประเทศไทยครับเราส่งคุณไปถึงประเทศเกาหลีเลย
ค่ะ โอ้โห อยากไปมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าเราเนี่ยมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกท่านที่มาร่วมงานจริงๆ
เอาละครับผมว่าถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะเปิดงานอย่างเป็นทางการขอเรียนเชิญครับท่านคมสันเอกชัยครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีหัวหน้ากลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกประธานในพิธีบนเวทีเสียงปรบมือดังต้อนรับท่านด้วยครับ
ขอกราบขอบคุณท่าน ผู้ว่าการจังหวัดชลบุรีเป็นอย่างยิ่งที่ได้กรุณามาเป็นประธานในพิธีในวันนี้ มหกรรมเพื่อการท่องเที่ยวนั้นก็มีวัตถุประสงค์หลักๆอยู่สามประการนะครับ ประการแรกคือว่าเพื่อที่จะ ส่งเสริมเผยแพร่แบรนด์ที่ท่านทราบดีอยู่แล้วนะฮะคือสีสันตะวันออก ก็ปีนี้จัดเป็นปีที่หกนะครับ แล้วก็ส่วนที่สองเพื่อที่จะรักษาตลาดท่องเที่ยวของเราไว้ เพราะว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่เป็นช่วง low season ก็จำเป็นต้องมีการจัดกิจกรรมเพื่อให้ มีการ ท่องเที่ยวให้คึกคักขึ้นนะครับ ขอกราบเรียนว่าในส่วนของกิจกรรมของการจัดงานในปีนี้นะครับ นอกจากที่พิธีกรได้กล่าวไปแล้วนะฮะ ก็จะมี รายการอีกมากมายนะครับที่ไม่ได้กล่าวไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่กล่าวปีนี้จัดเป็นพิเศษเพิ่มเติมคือเรื่องของการประกวดโคม นะครับ ได้กราบเรียนไปแล้วนะฮะว่ามีความเป็นมาอย่างไรนะครับ ในโอกาสนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่เป็นมงคลแล้วนะครับ ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าคมสันเอกชัยได้กระทำพิธีเปิด งานเทศกาลสีสันตะวันออกครั้งที่หก ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับผม
ผมเองในนามของพี่น้องชาวจังหวัดชลบุรีและชาวบางละมุงและเมืองพัทยาต้องขอขอบคุณทุกหน่วยงาน ที่เอ่ยนามมานะครับอาจจะไม่ครบถ้วนขออภัยท่านด้วยนะครับผมหวังว่านะครับในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับเป็นครั้งที่หกประจำปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกเนี่ยนะครับคงจะได้รับความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่พวกเราทุกคนได้ตั้งความหวังและเป้าหมายไว้นะครับตอนนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอกระทำพิธีเปิดนะครับเทศกาลท่องเที่ยวงานมหกรรมสีสันตะวันออกประจำปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ณ บัดนี้ครับ
และขณะนี้นะครับตัวแทนจากอดีตและอนาคตก็ได้นำแท่งแก้วบรรจุทรายทิพย์มาส่งมอบให้กับท่านประธานของเรานะครับ
และในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมเททรายทิพย์ให้บรรดาเหล่าสรรพสัตว์เพื่อกระทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการค่ะ
ด้วยพลาธิภาพแห่งทรายทิพย์ ที่จะชโลมลงบนผืนปฐพีแห่งนี้ คืนความบริบูรณ์ก่อเกิดสรรพสิ่ง มอบชีวิตใหม่ แก่ผืนแผ่นดิน
ข้าขอมอบดวงไฟแห่งจิตวิญญาณ เป็นสีสันแห่งตะวันออกตลอดไป
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการเปิดงานเทศกาลท่องเที่ยวสีสันตะวันออกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อย่างเป็นทางการ
มีของดีให้ท่านเที่ยวดู
มีน้ำทะเลใสใส สีสันตะวันออก ขอบอกด้วยรอยยิ้มสดใส ขอบคุณด้วยรักและจริงใจ ให้ท่านปลอดภัยและโชคดีทุกคน
งอแล้วนะมาคุยกันซึ้งซึ้งได้แม่คนขี้หึงนะคะฮัลโหลฮัลโหลฮักหน้าชิคชิคก็ใจมันเต้นตึกตึกนะ คิดถึงดึกดึกก็เลยอยากโทรมาหา ฮักมันชิคชิคนะถ้าฮักอยากหน้าหงุดหงิดนะ ฮักนะชิคชิคคือเธอหมดใจเลยเย้เย้เย้เข้าใจปะดูเด็ดดูเด็ดดูเด็ดดูอ่ะว่าเธอเป็นหน้าบูเอานะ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 อย่ามัวแต่หน้าบู
เธอจะเป็นอีกคนหรือเปล่าจะเป็นอีกคนหรือเปล่า อย่างที่เขาทำกันที่ผ่านมามันจะเป็นอย่างเดิมหรือเปล่าจะเป็นอย่างเดิมหรือเปล่า เรื่องที่ฉันนั้นคุยเธอคือยังไง จะโดนอีกทีหรือเปล่า เพราะฉันนั้นมันกำลังจะเสียเธอ ไป หมดใจเหลือเกิน
ภายในงานสีสันตะวันออกในครั้งนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งสีสันพิเศษเลยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกด้วย นั่นก็คือการจัดการแข่งขันโคมประดับไฟ ในงานสีสันตะวันออกขึ้น เพื่อชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า สองแสน บาท นอกจากนี้นะครับผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศ และผู้ที่เข้าร่วมชมงานที่ร่วมโหวตผลงานที่ชื่นชอบนะครับ ก็ยังมีสิทธิ์ร่วมลุ้นรับรางวัลแพ็กเกจท่องเที่ยวประเทศเกาหลีอีกด้วยครับ
ใช่แล้วนะฮะและสำหรับท่านใดนะครับที่โหวตให้แก่ผลงานที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับท่านก็มีสิทธิ์ฮะลุ้นรับแพ็กเกจท่องเที่ยวนะครับประเทศเกาหลีนั่นเองนะฮะซึ่งสนับสนุนรางวัลดีๆแบบนี้โดยบริษัท อิมเมจ ฮอลิเดย์ ประเทศไทยจำกัดครับ
คุณพงศักดิ์ปรีชาวิทย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีขึ้นกระทำพิธีเปิดกรวยทำความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและมอบรางวัลให้แก่ผู้ที่ได้รับรางวัลลำดับต่างๆด้วยนะครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ดวงตะวันสาดแสงส่องมาที่ขอบฟ้าชายหาดบ้านฉัน อากาศก็ดีทิวทัศน์ก็งาม อาหารทะเล
เอาละครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับลำดับต่อไปนี้นะครับกระผมขอประกาศผลการตัดสินการประกวดโคมประดับไฟประจำงานสีสันตะวันออกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เลยละกันนะครับ ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดโคมประดับไฟ อันดับที่หนึ่งได้แก่ ผลงานที่มีชื่อว่า อารยธรรมแห่งความศรัทธาขอเสียงปรบมือดังๆเลยนะครับผมนี่นะครับก็เป็นผู้ชนะของเรานะครับ Ladies and gentlemen, this is the winner of our lighting decorated lantern competition for the colorsoftheeast twenty thirteen เป็นผลงานการออกแบบนะครับผมของนายจักรพงษ์จำนินในนามของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพขอเรียนเชิญตัวแทนเลยนะครับ
ขอเรียนเชิญครับ
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ผลงานที่มีชื่อว่า สีสันใต้ท้องทะเลภาคตะวันออกครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทีมนี้ด้วยครับ
ลำดับนี้นะฮะคุณพงศักดิ์ปรีชาวิทย์ครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีมอบถ้วยรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะฮะและเงินรางวัลมูลค่า หกหมื่น บาทครับผมขอเรียนเชิญครับรางวัลถัดมานะครับ ผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะฮะการประกวดโคมประดับไฟได้แก่ ผลงานที่มีชื่อว่าความสุขรับรุ่งอรุณครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ นะฮะเป็นงานออกแบบของคุณนราชัยสุขถาวรนะครับขอตัวแทนขึ้นมารับรางวัลด้วยครับ ลำดับถัดไปนะฮะขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีครับคุณพงศักดิ์ปรีชาวิทย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีกล่าวสรุปงาน
ในนามจังหวัดชลบุรีต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับทททของกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดของกลุ่มภาคตะวันออกนายกเมืองพัทยาอิทธิคนคุณปลื้มท่านผู้บริหารเมืองพัทยาท่านนายอำเภอบางละมุงนายอำเภอสัตหีบตลอดจนทุกภาคส่วนภาคเอกชนและที่สำคัญที่สุด กราบขอบคุณบริษัท อิมเมจ ฮอลิเดย์นะครับที่สร้างสรรค์ความสำเร็จสร้างสรรค์สีสันความสวยงามของสีสันตะวันออกขอให้ความสำเร็จนี้เป็นความสำเร็จของพวกเราชาวชลบุรีชาวกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกชลบุรีระยองจันทร์ตราดและขอให้งานเหล่านี้นะครับเป็นมิติของการจัดงานในปีต่อต่อไปกราบขอบคุณสวัสดีครับ
สีสัน ตะวันออก ขอบอกให้ท่านได้รู้ มีของดีให้ท่านเที่ยวดู มีน้ำทะเลใสใส สีสันตะวันออก ขอบอกด้วยรอยยิ้มสดใส ขอบคุณด้วยรักและจริงใจ ให้ท่านปลอดภัย